ก็สวัสดีกันด้วยนะ วันนี้ก็ จะมาสร้างโรงไฟฟ้า พูดลืมไปนะ ยิงอัดมาสามรอบละ ก็คือสร้างนี้เตรียมไว้ จะมาสร้างโรงไฟฟ้าให้สวยงามขึ้น อันนี้สร้างแบบรู้โลกไว้ เราจะมาทำให้สวย โอเค พอ พอหรือไม่พอ น่าจะพอละ เดี๋ยวเราจะรื้อทั้งหมดเลย อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเกี่ยวกับประปานะ น้ำประปา ก็จะเล็กๆหน่อย คือจะสร้างตรงนี้ แล้วก็โรงไฟฟ้าเรามาทำเลย เราก็จะรื้อหมดเลย โอเค โอเค วันนี้ก็รื้อด้วย แล้วก็อันนี้ ทีนี้เราก็ดูสิ อันนี้ถนนเราเป็นแบบนี้อยู่ แบบนี้ดีละ แล้วเราก็สร้างถนนมา ประมาณนี้ ตึ๊บ ยาวมาเลยสุดซอย แน่นอนว่ามันก็ไม่มีอะไรสร้างอีกแล้ว เดี๋ยววางระบบท่อแป๊บ เสร็จแล้วเราก็ อุ๊ย อันนี้ปลดล็อกเลยนี่หว่า แป๊บนึงนะ เราจะใช้เป็นอันนี้เริ่มต้นก่อน ให้ดูยิ่งใหญ่ อ่ะ สามอันก็เยอะไปนะ เราก็เอาเป็น แบบที่ดูแลอะไรแบบนี้มีไหม ราชวังศิลปะ ตึกสำนักงานอะไรพวกนี้นะ อ๋อ เป็น เสียงนกเยอะมาก ต่อไปกัน อยากได้เตี้ยๆ เตี้ยๆ แหละ แบบสำนักงานแบบเตี้ยๆ เอาไปตรงนี้แล้วกัน น้อยๆ เราจะแปะไว้ประมาณสักตรงนี้ ตึกสองตึก ถูกแล้ว ขึ้นตึกทำไม โอเค ตรงนี้เป็น ไม่เอาไป เอาเป็นไฟถนน ไฟถนน แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้เยอะๆ หน่อย เอาเป็นต้นนี้กัน ตึ๊บ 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 เปลี่ยนให้หมดเลย มา ไหนก็ละ ตึ๊บ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไฟฟ้านิวเคลียร์อีกสักอันหนึ่ง มันก็ไม่สวยแล้ว มันไม่รู้จะแต่งไง มันไม่มีอะไรอะ โรงไฟฟ้าแบบ จะมีอะไรอ่ะ คือถ้าจะปลดล็อกจริงก็แบบปลดล็อกหม้อแปลงแต่มันไม่มี ไม่มีเพชร ไปอันนี้กันแบบแก๊สธรรมชาติเนี่ย ขนส่งแก๊ส อะไรไม่รู้อ่ะช่างมัน แต่ส่วนใหญ่แก๊สธรรมชาติ ก็ต่อมาอยู่ดีนะ เดี๋ยวไปอันนี้ด้วยกันอะไรไม่รู้ติดไปก่อน ใกล้โรงงานไว้ก่อน แล้วก็เป็นแบบที่ดับเพลิง ที่จริงไม่ต้องมีก็ได้นะ ที่จริงมันมีปะ แต่ก็ติดไปก่อน ไม่รู้จะตกแต่งไงนะ ผมก็ไม่เคยเห็นของจริงมาก่อนนะ เนี่ยโล่งเยอะมาก มันเป็นฝ่ายผลิตไงมันก็แบบ มันก็ไม่มีอะไรตกแต่งแล้ว ก็ถมเป็นป่าไปแล้วกัน ลดมลพิษไปในตัว ปรับแบบ นี่50อุ้ยเชี่ยเยอะเกิน ประมาณนี้ป่ารกๆ โอเค โอเค แล้ว มันก็มีแค่นี้แหละโรงไฟฟ้ามันไม่มีอะไรหรอก แล้วก็ไม่มีอะไรจริงๆมันก็มีแค่เนี้ย ไปเอาอะไรมา เนี่ย มาคอยสังเกตการ มันไม่มีอะไรแล้วเพิ่มภูเขาไปมันก็แบบ เดี๋ยวก็ดูรกเกิน ต่อไปมาดูแบบ เกี่ยวกับการประปาดีกว่า เดี๋ยวสร้างถนนเข้ามา ตึ๊บ ยาวมาเลย ตรงนี้ โอเค อันนี้รื้อทิ้งแล้วล่ะ เชี่ย เดี๋ยว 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 ลืมไปว่าต้องใช้น้ำเนอะ ชิบหายละ ติดน้ำไว้ก่อน มีน้ำสำรองในเมืองนะ ไฟฟ้านิวเคลียร์ของมันระเบิดอะ ต้องรีบสร้างแหละ เราต้องสูบน้ำลึกเหมือนกัน โอเค มา ตึกนี้ก็จบไปละ การประปา การประปาก็ไม่เชิงอีก โอ้ ชิบ นั่นไง เร็วๆ พี่หลวงเร็วๆ โอ้ย ถนนไม่ถึง ถึงละ ปริมาณใช้ 10,000 โอเค ผลิตทันละ เรามาตกแต่งกันดีกว่า เดี๋ยวนี้รื้อทิ้ง แล้วใส่เป็นดิน พื้นดิน ตึก ตึก เชี่ย ไฟฟ้าไม่มี ต่อตรง ต่อตรง ฮะ เดี๋ยว อย่าบอกว่าไอ้นี่กินไฟมากเลยอะ อันนี้กินไฟมากขนาดนี้เหรอ แค่นี้ไม่พอ Oh my gosh ผลิตตั้ง 200,000 นะ เฮ้ย 100,000 ลิงก็ยังไม่พอ ต้องเพิ่มจริงว่ะ งั้นเดี๋ยวอันนี้ไปเลย แปะๆ มั่วๆ ไป มั่วสุม ใกล้เกินก็ไม่ดีอ่ะ ไม่สวย เดี๋ยว เอ้ยเชี่ย เอาหนึ่งแถวพอ ตึ๊บ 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 โอเค โซลาร์เซลล์ไป ไม่มีอะไรก็โซลาร์เซลล์ไปกัน ไม่ผลิตน้อยมากเลยเพราะโซลาร์เซลล์ เอาเป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์อีกอันหนึ่งไปเลยดีกว่า ตึ๊บ แล้วก็ต่อถนนเข้ามา ถนน หยุดละสองละ เดี๋ยวต่อจะทำโรงเรียนอะไรสักอย่างเลย ตึ๊บ ถ้าโรงที่สองพลังงานไม่พออีก อันนี้ชิบหายจริง ไม่พอ หรือพอ พอ พอ แต่ว่ามันจะเหลือแค่ 20,000 งั้นเราต้องสร้างเพิ่มอีก สร้างมาแบบนี้ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็มีหลายปล่องเนี่ย แต่นี่ปล่องเยอะเกิน ตึ๊บไป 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 เอาเยอะ เอาเยอะ ลกๆไว้ก่อนอะ เดี๋ยวก็สวยเอง ตัวนี้ว่างๆอยู่ เอาเป็นสถานีดับเพลิง โอเค คิดดูอะ แค่นี้สองอันอะ กินพลังงานโคตรเยอะ เดี๋ยวเราเป็นท่อน้ำทิ้ง โอ้ เชี่ย อะไรเนี่ย กินไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย ตึ๊บ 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 เป็นที่บำบัดน้ำเสีย ซึ่งช่วยอะไร มันช่วยลดน้ำทิ้ง ง่ายๆ แล้วก็ ตึ๊บ แล้วก็ นี้มีที่ว่างๆ อยู่ เราก็ใส่เป็น ตึกไม่ดี ตึกเพิ่มอะไรไม่ได้หรอก แทงน้ำสำรอง เพื่อสูบน้ำมาเยอะ แล้วก็แทงน้ำ เก็บน้ำ แล้วก็เป็น แป๊บนึง อ๋อ นี่ แทงน้ำเก่าๆ ทิ้งล้าง เอ๊ะ ไม่รู้ว่าทำไม ไปใส่กัน แล้วก็แค่เนี้ย ไม่มีอะไรเลย ไม่ทำให้สวยจัง ไปเอาเมืองหลักของเราด้วย เมืองวะ เป็นที่หลัก แต่เป็นใกล้หมดละ อันนี้ไม่สวยเลย เพราะนั้นขึ้นยาวสีขาว ขึ้นยาวสีขาวอะ เดี๋ยวสร้างอีกสักเมือง เอ้ย สร้างสักบ้านหนึ่งแล้วก็ไปละ บาย เฮ้ย สร้างอีกสักบ้านหนึ่งก่อน บ้านหลังนี้ก็ไม่ยากเหมือนเดิมแล้วกัน ชิวๆ แบบนี้ น่าสนใจ เว้นทุกสามช่อง บ้านนี้ใช้เป็นรั้วไม้ ไม้แบบไม้อะ อันนี้ปะ ใหญ่ไป ถ้ารวมไปเลยก็ รั้วไม้ ได้อยู่ อันนี้เปิดลงไปเลย เอ้ย ไม่เปิดอะ เป็นอย่างนี้ดีกว่า เอ้ย เข้าใจ เอาเป็นพุ่มไม้ดีกว่า ก็ทางไม่ตรงนะ เอาไงดี ตึ้ม รั้วไม้ดีละ เห็นข้างในดี มันเปิดโล่งเลย ไม่เปิดละ ตัดมัน ปลูกพุ่มไม้ พุ่มไม้ก็ดีสุดอะ มันดูเป็นความเป็นส่วนตัวดีนะ ก็แยกพุ่มไม้ไปเลย โอเค ตรงนี้เดี๋ยวเป็น โอเค ไม่เหลว ยังไม่เคยสร้างบ้านที่มีแทงน้ำสองรองเลย อาจจะไม่สวยก็ได้ ก็มีรถเก่าๆคันหนึ่งตรงนี้ เฮ้ย มีหินด้วย เพิ่งเห็นนะ ตรงนี้มีหินด้วย ใส่หินไป ไม่สวย แทงน้ำก็ไม่สวยละ ทิ้งลงไปกัน ไม่รู้ตกแต่งอะไรเพราะหมดไอเดีย วิ่งเล่นเนาะ เดี๋ยวไปละ แบตจะหมด อัดไว้เฉยๆ ไม่มีอะไร คือแบบต้องรอให้ว่างจริงๆอะถึงจะสร้างเพิ่มจริงจังได้อะ ก็ไปละบาย